เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถยนต์สวยๆราคาเบาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry ครับเครื่อง สองจุดสอง GXi เป็นโฉมท้ายหงส์ครับคันนี้ เป็นปี เก้าหก นะครับรถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านเจ้าของ ของเจ้าของฝากขายครับผมก็งง ก็คือผมก็มาชี้เป้านะครับ ผู้ขายก็คือมีคนฝากขายอีกทีนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีครับสภาพพร้อมใช้งานท่านใดหาอยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ รุ่นนี้ก็กว้างขวางนั่งสบายครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีเยอะนะครับ Toyota Camry อดีตราคาเป็นล้านครับ คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับปี เก้าหก ครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ครับเกียร์ออโต้เบาะสภาพดีครับไม่ขาด ครับเลขไมล์อยู่ที่ สามแสน นะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ